สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเฟมศัลยกรรมนะคะมามาว่าด้วยเรื่องศัลยกรรมกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมแปลงเพศก่อนนะคะ คือว่าการทำศัลยกรรมแปลงเพศของพี่เฟรมกับคุณหมอทิติกับคุณหมอกมลเนี่ย ถ้าใครสนใจที่จะจองคิวก็สามารถจองได้นะคะ ตอนนี้คิวเดือนกุมภาเต็มแล้วนะคะ เดือนมีนาก็เต็ม เดือนเมษากำลังจะเต็มนะคะ ใครที่อยากได้คิวก็รีบโทรมาจองเลยนะคะ เพราะว่าคุณหมอทิติทำเยอะมาก ไม่แน่ถ้าคุณหมอทำเยอะทำจนพอแล้วคุณหมออาจจะวางมือไม่แปลงเพศแล้วก็ได้นะคะ ใครที่อยากจะรีบแปลงเพศก็รีบมาทำนะคะ เพราะว่า จิ๋มของคุณหมอทิติก็สวยแล้วก็ตะเข็บก็ดีอะไรเนี้ย ดูแลรักษาสองอาทิตย์เดือนหนึ่งก็โอเคแล้วนะคะ ส่วนน้องๆที่ถามมาว่าพี่เฟรมคะกินฮอร์โมนได้หรือยัง หลังจากแปลงเพศไปสามอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งค่อยกินฮอร์โมนนะคะ โปกินาวา ยาคุมกำเนิดฮอร์โมนผู้หญิงกินไปเลย แต่ว่าพวกหนูต้องกินยาแก้อักเสบลดบวมแก้ปวดหลังจากออกโรงพยาบาลไปแล้วสองอาทิตย์นะคะสามอาทิตย์ ค่อยกินฮอร์โมนได้ ผ่าตัดแปลงเพศสามอาทิตย์เดือนหนึ่ง ถึงจะกินฮอร์โมนได้นะคะ ไม่ใช่ว่าผ่าไปอาทิตย์เดียวมาถามว่าจะกินฮอร์โมนได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย เธอต้องกินยารักษาตัวเธอให้หายก่อนก่อนที่เธอจะมากินฮอร์โมนนะคะ พอหายแล้ว เธอค่อยมากินฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ส่วนเคสผ่าหน้าอกนะคะ ก็ราคาเดิม หกหมื่นเก้าพัน นะคะ นอนนอนหนึ่งคืน เลือกไซส์ได้จนถึง สี่ร้อยซีซีนะคะ ถุงเป็นถุงอย่างดี ถุงพิเศษอย่างดีนะคะ ส่วนตาจมูกหูคางปากบนปากล่าง ค่อยโทรมาถามกันว่ามีโปรโมชั่นอะไรไหมคะพี่เฟรมอะไรอย่างเงี้ย เอาแค่ช่วงเอาแปลงเพศผ่านมก่อนส่วนตาจมูกคางอ่ะ inbox ถามพี่เฟรมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เฟรม ไน F A M E N I C E เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หก เก้า หก นะคะ ใครสนใจที่จะจองคิวอะไรก็รีบโทรมาจองนะคะ ส่วนแปลงเพศนะคะ แปลงเพศคุณหมอกมลสามารถจองได้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ ใครจะแปลงเพศกับคุณหมอกมลก็ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ไม่รวมค่าใบจิตแพทย์ ไม่รวมค่าแท่งโมนะคะ ส่วนคุณหมอทิตินี่รวมทุกอย่างหมดแล้วค่ะ ราคาเดิมนะคะ ไว้ใครสนใจอะไรก็สามารถโทรมาถามพี่เฟรมได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ